ไม่ว่ามันจะถูกใช้เพียงอย่างเดียวหรือใช้ควบคู่กัน การพ่นและกลิ่นก็เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการล่อและจับกุมเหยื่อได้ แต่นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้น ในคลังอาวุธสัตว์โลก ความสามารถอันน่าทึ่งนี้เสริมพลังให้กับสัตว์ต่างๆ ในการปรับกลยุทธ์หลากหลายรูปแบบ การป้องกันตัว การเข้าขัดขวาง การหนี และการดึงดูด ท่ามกลางมหาสมุทรหมึกกระดองจะหลบศัตรูของมันด้วยการหายตัวไปหลังจากพ่นหมึกออกมา กลิ่นอันน่ารังเกียจของสกั๊งค์ที่เหล่านักล่าต่างเรียนรู้ที่จะหลบเลี่ยงพวกมันทั้งหมด ในที่ราบของทุ่งสวาน่าของแอฟริกา ไฮยีน่าตัวร้ายต่างก็พึ่งกลิ่นเพื่อจะรักษาฝูงให้อยู่รวมกันได้ เพื่อจะเอาชีวิตรอดในทุ่งน้ำแข็งอันโหดร้ายของทวีปอาร์กติก วัวมัสก์จะสร้างกลิ่นที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน เพื่อกำหนดเส้นทางเดินและการแข่งขันกันในการหาคู่ เป็นที่รู้กันทั่วไปว่าแทสมาเนียนเดวิลมีกลิ่นต้องห้าม แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่ามันใช้กลิ่นนั้นให้เป็นประโยชน์ในทางที่คาดไม่ถึง โคอาล่าตัวผู้จะพึ่งต่อมกลิ่นของมันเป็นอันดับแรกในการป้องกันตัว ด้วยการไล่ไม่ให้ศัตรูปีนขึ้นมายังอาณาเขตของมัน ทั้งการพ่นและกลิ่นต่างก็ถูกใช้เพื่อสร้างผลกระทบอันรุนแรง โดยแมงมุมลูกตุ้มนักล่าผู้สร้างสรรค์ และสำหรับกิ้งกือแล้ว กลิ่นที่เป็นพิษจะถูกปล่อยในรูปแบบของสงครามเคมีที่มีความเสี่ยงว่าจะโดนโต้กลับได้เสมอ มันอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่ฉลาดที่สุดในโลก การพ่นหมึกของหมึกกระดองมีระดับชั้นแห่งความซับซ้อนมากมาย มันกระจายอยู่ในทะเลเขตร้อนที่มีอุณหภูมิค่อนข้างอุ่น หมึกกระดองมีสายพันธุ์มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ และมักไม่ถูกพบในการมองปราดแรกแต่เมื่อพวกมันเผยตัว พวกมันก็ดูจะเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายอันน่าทึ่ง และความสามารถอันน่าตื่นตาตื่นใจ มันมีกลเม็ดเด็ดพรายและกับดักอยู่เต็มกระเป๋าจนสัตว์ส่วนใหญ่น่าจะอิจฉา บางทีอาวุธที่อันตรายที่สุดของมันอาจเป็นมันสมองของมัน มันมีอัตราส่วนของสมองต่อขนาดตัวที่สูงที่สุดในบรรดาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ปลาหมึกที่แสนสุขุมนี้รู้ว่าพวกมันจะต้องใช้เครื่องมือชิ้นไหนและเมื่อไหร่ เช่นเดียวกับญาติๆปลาหมึกของมัน เมื่อหมึกกระดองถูกไล่ล่า มันจะใช้กลยุทธ์การหนีอันโด่งดัง หมึกที่โดนไล่ล่าจะปล่อยกลุ่มหมึกและหายตัวไปจากระยะมองเห็น ที่มันต้องทำก็คือหลบหนีอย่างรวดเร็ว ในหมึกนั้นจะมีสารโดพามีน ที่จะทำให้ประสาทรับกลิ่นของผู้ล่าที่ออกล่าด้วยกลิ่น เป็นอัมพาตไปชั่วคราว ม่านหมอกดำใต้น้ำนี้ถูกสร้างขึ้นจากการปล่อยหมึกออกจากถุงที่อยู่ระหว่างเหงือก หมึกกระดองสามารถผสมหมึกนั้นกับเมือกเพื่อทำให้กลุ่มหมอกนั้นเล็กลงและหนาแน่นมากขึ้น ซึ่งจะมีขนาดประมาณตัวของมัน และทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อ นักล่าที่สับสนมักจะพลาดโจมตีไปยังเหยื่อล่อพวกนี้ ในขณะที่หมึกกระดองตัวจริงหนีไปแบบไร้รอยขีดข่วน หมึกกระดองเป็นนักล่าที่ว่องไว ไม่เหมือนกับหน้าตาของมัน มันกินสัตว์จำพวก กุ้ง หมึก ปลา และหมึกกระดองตัวอื่นๆเป็นอาหาร มันจะใช้ส่วนที่ปกคลุมตัวมันในการขับเคลื่อน โดยจะใช้ครีบสั้นๆ ที่อยู่รอบๆตัวของมันเป็นหลัก ทำให้ดูเป็นภาพเหมือนกระโปรงพองลม ครีบเหล่านี้ทำให้การวางแผนเดินทางของมันจะเป็นไปในทิศทางใดก็ได้ เป็นที่รู้กันว่ามันเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีแห่งท้องทะเลหมึกกระดองสามารถปรับสีตัวของมัน รวมถึงลักษณะผิวเพื่อเลียนแบบสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้อย่างสมบูรณ์ และการเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทาง มันสามารถพ่นหมึก เปลี่ยนสีตัว และเปลี่ยนทิศทางของมันได้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที ทำให้ผู้ที่ไล่ตามนั้นงงงวยอย่างที่สุด นอกจากจะมีอุปกรณ์พร้อมหนีตอนที่เหมือนจะถูกล่าหมึกกระดองก็มีอุปกรณ์ที่ทำให้มันเป็นนักล่าที่ดุดันด้วยเช่นกัน การเปิดหนวดทั้งแปดของมันและยิงระยางยาวคู่หนึ่งเพื่อใช้ในการจับ มันจะเกาะติดเหยื่อของมันด้วยตัวดูดอันทรงพลัง ก่อนที่จะดึงเหยื่อมาที่จะงอยปาก และทำให้เป็นอัมพาตด้วยพิษ ลิ้นทะเลที่เป็นเอกลักษณ์ของหมึกกระดองไม่ใช่กระดูกของมัน แต่เป็นเปลือกภายในที่มีรูพรุน ทำให้ทุ่นแรงในการควบคุมการลอยตัวของมันได้ หมึกกระดองสามารถปรับระดับของก๊าซและอากาศในช่องของเปลือกนี้ เพื่อที่จะปรับตำแหน่งของมันในแนวของน้ำหมึกกระดองที่แสนฉลาดจะเร่งออกล่าสิ่งมีชีวิตที่มันได้เรียนรู้ก่อนจะออกมาจากไข่ ทำให้หมึกกระดองที่เกิดใหม่นี้มีข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่ง แม้มันจะมีคลังแสงที่น่าประทับใจมากอยู่แล้วก็ตาม เมื่อพูดถึงการพ่นและกลิ่น มันมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงก้าวไกลเกินตัว สกัง ตระกูลของสกังมีอยู่สิบสายพันธุ์ หากไม่นับสองสายพันธุ์ของ Asia Stink Badger พวกมันทั้งหมดก็สามารถพบได้ในทวีปอเมริกา ทั้งในป่า ทุ่งหญ้า ตั้งแต่แคนาดาจนถึงอเมริกาใต้ แม้ว่าแต่ละสายพันธุ์จะมีลายที่แตกต่างกันไป สกังส่วนใหญ่จะมีขนสีดำและขาวตัดกันเสมอ มันอยากจะโดดเด่นมากกว่ากลมกลืน สกังจะปล่อยกลิ่นฉุนเพื่อเป็นการเตือนให้กับเหล่าผู้ล่า อาหารการกินของมันมีได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล มันกินอาหารได้หลายประเภท ในฐานะที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ มันจะกินพืชและสัตว์และปรับการกินได้ตามสิ่งที่มีอยู่ในตอนนั้น มันมีการมองเห็นที่แย่ โดยสามารถมองได้ห่างเพียงสามฟุต แต่นั่นก็ถูกทดแทนด้วยประสาทการได้ยินและรับกลิ่นระดับสูง ซึ่งทำให้มันหาอาหารได้เสมอ ต้องขอบคุณกลิ่นที่มีพลังเทียบเท่าอาวุธของมัน นักล่าต่างก็ได้เรียนรู้ที่จะให้บริเวณอันกว้างขวางกับสกัง แต่หากอาหารมีอยู่น้อย สัตว์จำพวกสุนัข เช่นหมาป่าหรือหมาจิ้งจอกก็อาจยอมเสี่ยงกับสกัง แต่เราไม่ค่อยเห็นการโจมตีแบบนั้นเท่าไหร่นัก ภัยร้ายขาประจำของสกังก็คือ นกเค้าแมวใหญ่ ที่มีความสามารถในการโฉบในขณะที่พรางตัวอยู่ พวกมันจะเข้าถึงตัวสกังที่ไม่รู้อิโนอิเน ก่อนที่จะปล่อยกลิ่นอันแสนจะรุนแรงได้ ด้วยต่อมกลิ่นหนึ่งคู่ที่ได้รับการพัฒนาขั้นสูงบริเวณสองฝั่งของรูทวาร สกังจะผลิตของเหลวมันๆที่มีสารเคมีที่รู้จักกันในนามไทออล ในขณะที่มันหันหลังให้กับศัตรู กล้ามเนื้อรอบๆต่อมกลิ่นของสกังจะบีบรัด เพื่อพ่นสเปรย์ไทออลอันน่าสะอิดสะเอียนอย่างแม่นยำ ครอบคลุมไปถึงสามเมตร ละอองที่มีกลิ่นเหม็นของระเบิดกลิ่นของสกังรุนแรงมากซะจนจมูกรับกลิ่นที่ไร้ประสิทธิภาพของมนุษย์สามารถรับรู้ได้แม้จะอยู่ห่างไปถึงหนึ่งกิโลเมตร และเนื่องจากไทออลเป็นส่วนประกอบทางเคมีที่ระเหยได้อย่างรวดเร็ว มันจะสลายตัวไปอย่างช้าๆ และทิ้งกลิ่นไว้บนพื้นผิวที่มันสัมผัสไปนานหลายวัน มันยังพยายามท้าทายที่จะกำจัดกลิ่นด้วย ส่วนผสมของสารเคมีนี้มีพลังมาก จนสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังและตาบอดได้ชั่วคราว มันมีของเหลวนี้อยู่ประมาณห้าชุดการใช้ มันจะต้องใช้เวลาสิบวันในการสร้างขึ้นอีก ทำให้สกังค์ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อลดความก้าวร้าว สกังค์จะปล่อยศัตรูของมัน และให้โอกาสผู้เคราะห์ร้าย ในการถอยหนีไปก่อนที่มันจะพ่นสเปรย์เป็นทางเลือกสุดท้าย ตัวแม่จะมีความยินดีในการฉีดพ่นมากกว่า เนื่องจากสกังค์ตัวผู้ไม่เข้ามามีบทบาทใดๆในการเลี้ยงดูลูกๆ จึงเป็นหน้าที่ของตัวเมียที่จะปกป้องลูก มันจะพ่นสเปรย์หากเห็นภัยแม้เพียงน้อยนิด สกังค์ตัวแม่เป็นผู้ปกครองที่ดุร้าย เพื่อทำให้แน่ใจว่ารุ่นต่อไปของมันจะเติบโตและสานต่อตำนานอันยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ต่อไป สำหรับสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่พบมากที่สุดในแอฟริกาคือไฮยีน่า กลิ่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการดำเนินงานของมัน ในทวีปแอฟริกา มีไฮยีน่าที่แตกต่างกันอยู่สี่สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดคือไฮยีน่าลายจุด มันมักถูกมองเป็นสัตว์ชั้นต่ำแสนขี้ขลาด ไฮยีน่าลายจุดจับกลุ่มกับสัตว์ที่กินซากศพอื่นๆในสวาน่า แม้ว่ามันจะไม่ได้เขินอายที่จะกินซากสัตว์เน่าเปื่อยเมื่อมีโอกาส แต่ความจริงแล้วไฮยีน่าลายจุดเป็นนักล่าที่มีทักษะสูง เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ของมันได้มาจากการฆ่าของพวกมันเอง เรายังไม่เข้าใจการใช้กลิ่นของพวกมันอย่างถ่องแท้ แต่มันเป็นส่วนประกอบสำคัญของความสำเร็จในการร่วมมือกันของพวกมัน พวกมันเป็นที่รู้จักในฐานะไฮยีน่าจอมหัวเราะจากเสียงที่น่าขนลุกของพวกมัน ไฮยีน่าลายจุดไม่ได้เป็นเพียงแค่ไฮยีน่าที่ชอบเข้าสังคมมากที่สุดในตระกูลเท่านั้น แต่ยังเป็นสัตว์กินเนื้อที่ชอบเข้าสังคมมากที่สุดด้วย ด้วยขนาดฝูงที่ใหญ่และซับซ้อน ตัวเมียจะเป็นผู้นำของชนชั้นทางสังคม กลุ่มนักฆ่าเหล่านี้พึ่งการสื่อสารที่เฉียบคมในความสำเร็จของพวกมัน มันมีประสิทธิภาพมากกว่าภาษา กลิ่นของพวกมันนี่แหละที่ทำหน้าที่สื่อสารทั้งหมด แทนที่จะใช้การฉี่ไฮยีน่าจะใช้การหลั่งของเหลวข้นเหมือนครีมที่มีกลิ่นฉุนบนหญ้าในอาณาบริเวณของมัน มันเป็นมากกว่าการระบุอาณาเขต ไฮยีน่าแต่ละตัวจะใช้ความสามารถเหล่านี้ในการสื่อสารข้อมูลสำคัญ ซึ่งรวมถึงเพศ กลุ่มครอบครัว และสถานะการสืบพันธุ์ของพวกมัน แผ่นผิวหนังโล่งเตียนที่อยู่ด้านใต้หางของไฮยีน่าจะสร้างเมือกที่มีกลิ่นฉุน ด้วยสารจากทวารหนักและต่อมไขมัน มันประกอบไปด้วยแบคทีเรียและเครื่องหมายทางเคมีที่เป็นเอกลักษณ์ในไฮยีน่าแต่ละตัว เมือกนั้นใช้สำหรับการสื่อสารและกำหนดอาณาเขต ไฮยีน่าบางสายพันธุ์สามารถพ่นสารคัดหลั่งนี้เพื่อทำให้ผู้ที่จะโจมตีมันตกใจ ขัดกับร่างที่หนักและดูเหมือนหมี ไฮยีน่าลายจุดเป็นนักวิ่งที่รวดเร็ว และสามารถทำความเร็วได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันทำงานเป็นทีมได้อย่างไร้รอยต่อ ฝูงไฮยีน่าลายจุดจะเข้าไล่อย่างอดทนและยาวนาน ทำให้สัตว์ที่ถูกล่าหมดแรงจากระยะทางที่แสนไกล มันมีชื่อเรื่องการกัดที่แข็งแกร่ง ไฮยีน่าจะจู่โจมด้วยฟันของพวกมันมากกว่าอุ้งเท้า ด้วยของสองสิ่งนั้น พวกมันสามารถกัดกินเหยื่อของมันได้ทั้งหมด รวมทั้งกระดูกภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มันสามารถวางแผนการล่วงหน้าได้ ไฮยีน่าลายจุดจึงมีการเลือกเก็บอาหารสำหรับการบริโภคภายหลังด้วย มันเป็นคู่แข่งกับสิงโตและเสือ ไฮยีน่าจะพยายามไล่พวกมันออกจากการไล่ล่า โดยหวังว่าพวกมันจะได้ครอบครองเนื้อจากการล่าทั้งหมด บ่อยครั้งที่มีการต่อสู้แย่งอาณาเขตหรือล่าเหยื่อตัวเดียวกัน ไฮยีน่ามีความพยายามที่จะกำจัดลูกของศัตรูพวกมันด้วย ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ทำให้ลูกของไฮยีน่าซุ่มเสี่ยงที่จะถูกโจมตีจากเสือ จึงถูกแม่ของพวกมันเฝ้าอย่างใกล้ชิด มันเป็นสัตว์หากินกลางคืน ไฮยีน่าจะตื่นตัวในช่วงกลางคืน ซึ่งประสาทรับกลิ่นที่สุดยอดจะช่วยสนับสนุนการมองเห็นที่ปรับสภาพได้ของพวกมัน มันเป็นที่มาของความหวาดกลัวในวัฒนธรรมท้องถิ่นมากมาย ตำนานของชาวอาหรับเล่าเรื่องราวของไฮยีน่าว่ามีพลังสะกดเหยื่อด้วยฟีโรโมน เมื่อดูจากกลิ่นที่รุนแรงของไฮยีน่าแล้ว ตำนานนั้นอาจเป็นจริงก็เป็นได้ ทวีปอาร์กติก ดินแดนอันโหดร้ายและไร้ความปราณีจากความหนาวเย็นและฤดูร้อนที่จากไปอย่างรวดเร็ว มันมีชื่อเสียงอันเลวร้ายเกี่ยวกับฤดูหนาวอันหนาวเหน็บที่ไม่มีวันจบสิ้น การอาศัยอยู่ที่นี่ต้องมีความอดทนและความฉลาดในการเอาตัวรอด วัวมัสที่สง่างามนี้มีของดีอยู่ และจากชื่อของมัน กลิ่นเป็นตัวแปรหลักในการดำรงชีพของพวกมัน แหล่งที่อยู่หลักของมันอยู่ในแถบแคนาเดียนอาร์กติกและกรีนแลนด์ ไม่มีสัตว์มีกีบชนิดใดที่อาศัยอยู่เหนือขึ้นไปไกลเท่าวัวมัส มันมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงกับแกะและแพะมากกว่าวัว มันถูกสร้างมาเพื่อยืนหยัดกับความท้าทายในแผ่นดินอันหนาวเหน็บ อาวุธที่เห็นได้ชัดและเป็นจุดเด่นของมันคือขนยาวหนาที่ปกคลุมตัวมันอยู่ ซึ่งเป็นเครื่องป้องกันวัวมัสจากสิ่งต่างๆได้ตลอดทั้งปี ขนภายในที่สั้นกว่าจะงอกมาตามฤดูกาล เพื่อเป็นฉนวนอีกชั้นหนึ่งในช่วงฤดูหนาว ขนที่ปกคลุมวัวมัสมีน้ำหนักได้มากถึงสามกิโลกรัมและหนามากซะจนปกคลุมหุ่นเพรียวลมที่อยู่ด้านใน มันรวมกันอยู่เป็นฝูงเล็กๆการอยู่รวมกันของพวกมันนี้อาจเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดในทวีปอาร์กติก และกลิ่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการอยู่รวมกันเป็นฝูง วัวมัสจะทิ้งกลิ่นไปตามทางที่มันเดินด้วยต่อมน้ำตาที่อยู่รอบๆดวงตาของมันทำให้สมาชิกในฝูงสามารถระบุตำแหน่งของตัวอื่นๆได้หากมันไม่สามารถมองเห็น กลิ่นมีบทบาทที่แตกต่างออกไปเมื่อตัวผู้ที่ดุร้ายแข่งขันเพื่อแสดงอิทธิพลในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ต่อมพรีพูเชียลของตัวผู้ที่อยู่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ จะผลิตฟีโรโมนที่มีกลิ่นตามชื่อของมัน มันจะใช้ฉี่ในการกระจายกลิ่นไปทั่วขนส่วนท้องของมัน และสร้างอาณาเขตกับตัวผู้ที่เป็นคู่แข่งควบคู่กันไปเพื่อแสดงศักยภาพให้เหล่าตัวเมียได้เห็น ในขณะที่วัวมัสจะดุร้ายในช่วงฤดูผสมพันธุ์แต่ส่วนใหญ่แล้วตัวเมียจะนำฝูงเสียมากกว่า มันต้องใช้การสำรองไขมันเพื่อทำให้การตั้งครรภ์ประสบความสำเร็จและสามารถเลี้ยงดูลูกๆให้ผ่านเดือนแห่งความหนาวเหน็บไปได้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ตัวเมีย ต้องกินอาหารให้มากที่สุดตอนที่อาหารยังมีอยู่ มันเคลื่อนที่อยู่เสมอ พวกมันจะตัดสินใจกันว่าฝูงจะเดินทางไปที่ไหน ความชื่นชอบในพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการและหญ้าในพื้นที่ตอนล่างทำให้พวกมันเร่งสำรองไขมันเพื่อรอรับมือกับเดือนที่เย็นยะเยือกในอนาคต เมื่อฤดูหนาวที่ไร้ความปราณีมาถึง ฝูงจะอพยพไปยังแผ่นดินที่อยู่ในระดับสูงกว่าเดิม ที่นี่ลมที่กระโชกแรงจะกวาดพื้นผิวอยู่เสมอ ทำให้หิมะไม่สามารถทับถมกันหนาเกินไป วัวมัสจึงสามารถใช้กีบที่ใหญ่โตและแข็งแรงของพวกมันหารากไม้หรือเห็ด ทำให้พวกมันผ่านฤดูกาลที่โหดร้ายนี้ไปได้ พวกมันจะทิ้งความขัดแย้งไว้ข้างๆ ฝูงวัวมัสไม่ค่อยทำอะไรในช่วงเวลานี้เพื่อรักษาพลังงานและเก็บสะสมมันไว้เพื่อเฝ้าระวังอันตรายต่างๆ ต้องขอบคุณขนาดตัวและเขาที่ดูอันตรายของมันทำให้วัวมัสไม่ค่อยมีผู้ล่าที่จะต้องรับมือในทวีปอาร์กติกนี้ แม้ว่าหมีขั้วโลกจะมีอยู่มากมาย แต่หมาป่าอาร์กติกเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากกว่า มันเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของวัวมัสกว่าครึ่งเลยทีเดียว ฝูงที่มีความเหนียวแน่น ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยการใช้กลิ่น จะกำหนดลำดับชั้นในการปกป้องสมาชิกที่ปกป้องตัวเองไม่ได้ และทำให้พวกมันอยู่รอดไปได้จนถึงฤดูร้อน